สวัสดีค่ะ อ้อยนะคะ พันตรีหญิงกรวรรณมีสิทธิ์นะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของประโยชน์ของน้ำมันปลานะคะ น้ำมันปลาเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากลุ่มวิตามินแร่ธาตุและสารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นๆนะคะ เพราะน้ำมันปลามีสารสำคัญนะคะ คือโอเมก้าสามนะคะ จากปลาซึ่งเป็นกรดไขมันไม่อิ่มตัวจำเป็นนะคะ ที่ร่างกายของเราสร้างเองไม่ได้และขาดไม่ได้ซะด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่ได้รับประทานปลาในทุกๆวันนะคะ เราก็จะต้องจำเป็นนะคะ ที่จะต้องหาทดแทนด้วยน้ำมันปลาแบบสกัดนะคะ ซึ่งจะสะดวกมากๆนะคะ ถ้าเกิดสกัดมาเป็นเม็ดแล้วป้องกันการขาดภาวะของการขาดกรดไขมันจำเป็นที่อ้อยกล่าวข้างต้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อันดับแรกเลยอ้อยอยากจะให้เรามาทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าน้ำมันปลากับน้ำมันตับปลาเนี่ยแตกต่างกันนะคะ น้ำมันปลาทำมาจากปลานะคะ ส่วนน้ำมันตับปลาเนี่ย สกัดมาจากตับของปลานะคะ ซึ่งน้ำมันตับปลาเนี่ยจะมีวิตามิน เอ วิตามิน ดี สูงนะคะ ซึ่งช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวพรรณ บำรุงกระดูกนะคะ แต่ว่า วิตามินทั้งสองตัวนี้นะคะ จะละลายได้ดีในน้ำมัน ละลายง่ายในน้ำมันนะคะ แล้ว แล้วก็จะขับถ่ายออกไปยาก จึงเหมาะสำหรับคนที่ขาดวิตามิน เอ เท่านั้นนะคะ และ สามารถใช้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ จึงจะไม่เกิดอันตรายนะคะ ส่วนประโยชน์ของน้ำมันปลาเนี่ยนะคะ หลายๆท่านคงทราบในเรื่องของประโยชน์น้ำมันปลาที่เรียกว่า ดี เอช เอ นะคะ ที่เป็นจุดเด่นของน้ำมันปลาแบบ ถ้าของไทยทำนี่จะใช้ชื่อว่า Fisher Fish นะคะ อันดับแรกก็คือในเรื่องของการลดระดับไขมันในเลือดนะคะ ที่เรียกว่า ไตรกลีเซอไรด์นะคะ อันที่สองก็คือประโยชน์เกี่ยวกับมีฤทธิ์ในการต้านการเกาะตัวของเกล็ดเลือดนะคะ จึงช่วยให้เลือดเนี่ยหมุนเวียนดีขึ้นนะคะ อีกทั้งบำรุงสมอง บำรุงประสาทนะคะ เหมาะสำหรับตั้งแต่ เด็กทารกนะคะ จนถึงเด็กในวัยเด็กนะคะ วัยเรียน ซึ่งสมองเนี่ยกำลังพัฒนาสติปัญญาและการเรียนรู้ค่ะ ช่วยป้องกันความจำเสื่อมในคนสูงอายุจากการที่น้ำมันปลาช่วยให้เลือดไหลเวียนคล่องขึ้นนะคะ มีฤทธิ์ต้านการอักเสบ เพิ่มภูมิต้านทานนะคะ แล้วก็ ช่วยลด อัตราของการเต้นของหัวใจนะคะ ในคนที่ มีอัตราการเต้นหัวใจที่เร็วนะคะ และถี่นะคะ จาก และก็คนที่มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตในผู้ป่วยของโรคหัวใจนะคะ และคนในคนที่อ้วน ในคนที่น้ำหนักเกินนี่ บางคนก็จะมีอัตราการเต้นหัวใจที่สูงกว่าปกตินะคะ เอ่อทำไมทำไมเราถึงเลือก น้ำมันปลาเนี่ยมีขายเยอะแยะมากมายนะคะทำไมพวกเราถึงเลือกที่จะต้องใช้น้ำมันปลาของบริษัทไทยทำนะคะ เหตุผลนะคะ น้ำมันปลาในท้องตลาดเนี่ยนะคะ มีมีขายมากมายก็จริงและการสกัดนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็นำเข้ามาจากทะเลเหนือนะคะเพื่อประโยชน์ในเรื่องของการปลอดสารปนเปื้อนนะคะ แต่ในจำนวนมิลลิกรัมที่ ในพันมิลลิกรัมเนี่ยฮะในน้ำมันปลาของบริษัทไทยทำอาริอันเนี่ยนะคะ มีปริมาณ ดี เอช เอ เนี่ยฮะสูงถึง สี่ร้อย มิลลิกรัม และปริมาณ อี พี เอ สูงถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะเพราะฉะนั้นจะสูงกว่าท้องตลาดเนี่ยหลายเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะให้พวกเรานี่คะไปหัดสังเกตเอ่อ fish oil ที่มีวางขายตามท้องตลาดแล้วก็ดูในปริมาณพันมิลลิกรัมเท่ากันเนี่ยนะคะของบริษัทเราเนี่ยจะสูงโดดเด่นเลยนะคะ ว่าเขามี ดี เอช เอ กี่มิลลิกรัมกี่เปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็มี อี พี เอ กี่เปอร์เซ็นต์จะเห็นได้ว่าไทยทำสูงกว่าทุกๆบริษัทนะคะในวันนี้ในประเทศไทยเราเพราะอ้อยชอบสังเกตเวลาไปเดินตามช็อปอาหารเสริมนะคะแล้วก็ หยิบตัว fish oil มาดูนะคะของเราเนี่ยสูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความโดดเด่นในเรื่องของปริมาณที่สูงเนี่ยนะคะสามารถนำมาใช้ในลูกค้าที่ต้องการบำบัดในกลุ่มของไขมันในเลือดสูงกว่าปกติโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์นะคะ จากที่อ้อยได้มีลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันปลา Fisher Fish ของเราไปนะคะ มีอยู่รายหนึ่งนะคะที่ตรวจไขมันในเลือดไตรกลีเซอไรด์สูงถึงห้าร้อยมิลลิกรัมไอ้ห้าร้อยห้าร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์โทษนะคะ เอ่อเขาใช้น้ำมันปลา Fisher Fish ของเรานี่นะคะวันละสามกรัมก็คือสามเม็ดต่อวันเนี่ยนะคะภายในสิบห้าวันเขาสามารถลดไตรกลีเซอไรด์ลง เหลือแค่จากห้าร้อยเหลือแค่สองร้อยสองนะคะ ภายในสิบห้าวันเองไม่ได้ใช้ยาเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือ ผลของน้ำมันปลาของบริษัทเราที่ สามารถช่วยลูกค้าที่มีภาวะไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงนะคะซึ่งอันตราย ต่อการ แข็งตัวของหลอดเลือดและก็เกาะที่ผนังหลอดเลือดนะคะ ในคนที่ชีพจรที่เต้นเร็วนะคะและก็ถี่ซึ่งเสี่ยงต่อ โรคต่างๆนะคะเสี่ยงต่อการทำงานของหัวใจที่สูงมากนะคะ คนเหล่านี้จะเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจด้วยนะคะเพราะฉะนั้นลองใช้น้ำมันปลาของเราเนี่ยฮะในเคสที่อ้อยใช้เครื่องตรวจเนี่ยนะคะ รับประทานไปสักประมาณ สิบห้า วันมาตรวจใหม่เนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจเขา ลงมาเริ่มปกตินะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเห็นผลค่อนข้างชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นอ้อยขอฝากนะคะเรื่องของน้ำมันปลาเนี่ยมีความจำเป็นสำหรับทุกๆบ้านเลยนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นลูกเราที่อยู่ในวัยเรียนนะคะ คนท้องซึ่งจะช่วยในเรื่องของทารกในครรภ์ในเรื่องของพัฒนาการทางสมอง ในวัยผู้ใหญ่แบบเราๆป้องกัน ไขมันในเลือดอุดตันนะคะ ช่วยการไหลเวียนเลือดที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ในวัยชรารุ่นพ่อรุ่นแม่นะคะ ก็ช่วยให้ท่าน ป้องกันสมองเสื่อมได้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกๆบ้านควรจะมีน้ำมันปลาติดไว้ทุกๆบ้าน แล้วก็ สำหรับไทยทำอะไรเรามีน้ำมันปลาหลายซีรีส์มากนะคะ มีถึงหกซีรีส์ด้วยกัน แต่ละซีรีส์ก็จะมีจุดเด่นของปริมาณ ดี เอช เอ กับ อี พี เอ ไม่เท่ากัน อย่าง Fisher อี พี เอ ก็จะเด่นไปในอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในคลิปหน้านี้นะคะ เดี๋ยวอ้อยจะมาคุยให้ฟังเรื่องของ Fisher อี พี เอ นะคะ ของไทยทำว่ามีส่วนช่วยในเรื่องอะไรที่เป็นจุดเด่นนะคะ พวกเราจะได้เอาไปใช้ประโยชน์และก็แนะนำลูกค้านะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ